รางวัลมีมากมายนะครับมีเยอะ รางวัล เยอะมากมายนะครับ รางวัลใหญ่สุดก็คือทองคำ
ดีน้องๆทุกคน
ค่ะ
ที่สนุกมากเลยวันนี้ที่เห็นน้องๆทุกคนร่วมมือร่วมใจกันมา
ค่ะ
พี่เป็นเด็กเรียนแบบตั้งใจเรียนไม่เกเรเลย ต่างกับคุณพิระชอบเกเรจนแบบว่าเรียกผู้ปกครองมาตักเตือน เพราะว่าแกทำผิดหลายครั้งหลายหน
ก็ดีใจดีใจนะครับ ก็มีการแฉกันนิดหน่อยนะ <laughs> ไปยาว กิจกรรมดีมากครับ แล้วก็เห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับ ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยเกิดความสามัคคีนะครับ กิจกรรม5สเนี่ยทำให้ เราได้ไปเยอะมากนะครับ ส่วนเรื่องแก้ข่าวไม่แก้ครับ <laughs> ยอมรับ
5ส เราร่วมใจ ทั้งฝักใฝ่สามัคคี ทุกคน ทำเต็มที่ สุขเปรมปรี ทั่วองค์กรโหประทับใจมาก ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงสุภาวดี มาจากโรงเรียนเอกชัยวิทยาคมค่ะ
ด้วยครับยินดีด้วยครับ มีไปด้วย กรรมการก็ทรงมีเกียรติ
ผู้ชนะอันดับหนึ่งร้องเล่นเต้น5ส
และผู้ชนะเลิศได้แก่ Service LMT แปลว่าโจลาเทคได้อันดับ2นะคะ
โอเคผู้ชนะเลิศครับ Service LMT
เย้
ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม
แต่วันนี้จะได้